วชิราอยากรู้ วันนี้เราจะมาถามสาวๆ วชิรา คลินิกกันว่า
ถ้าแฟนของสาวๆอยากทำศัลยกรรมบ้าง สาวๆจะรู้สึกยังไงและให้ทำไหม
ไปดูกันเลยค่ะ
แล้วถ้าสมมติกลับกันแฟนขอเราทำศัลยกรรมบ้าง คนไข้จะอนุญาตไหมแล้วก็แบบว่ามีความรู้สึกว่าแปลกไหมถ้าผู้ชายจะทำศัลยกรรมอย่างเงี้ยค่ะ
แปลกไหมเหรอคะไม่แปลกค่ะ ถ้าเขาอยากทำต้องแต่ต้องดูก่อนนะคะว่าเขาจะทำอะไรแล้วก็ถ้าสิ่งที่เขาทำมาแล้วมันดูดีโอเคค่ะอนุญาตเลย
ไม่หาย <laughs> ก็เขาหล่ออยู่แล้วว่า <laughs> จะทำทำไม เราเราชอบชอบแบบนี้แล้วก็หน้าตาดีอยู่แล้ว
ไม่แปลกนะ เพราะว่าปัจจุบันก็คนทำศัลยกรรมเยอะศัลยกรรมก็เป็นเรื่องปกติเดี๋ยวนี้มันเข้าถึงง่ายไหนๆเราก็ทำแล้วแฟนเราก็ต้องอยากดูดีด้วยก็เป็นเรื่องปกติ เราก็ให้เขาทำไปเลยก็จะได้สวยหล่อกันแพ็คคู่เลยเลย
มันก็ไม่แปลกนะพี่ไม่ห้ามนะเราก็ให้เขาทำได้เพราะเขายังให้เราทำได้ผู้ชายเนาะเขาก็อยากดูดีเหมือนเราก็อยากดูดีอะ
ถ้ามองในมุมปัจจุบันก็คือเดี๋ยวนี้จะไม่แปลกแล้วเพราะว่าเปิดกว้างมากขึ้นเนาะเพิ่มความมั่นใจของเขาแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเราก็จะเป็นคนที่คอยช่วยดูข้อมูล แนะนำเขาอะค่ะเพื่อให้ทำออกมาได้ดีที่สุด